การประกาศข่าวดีที่ทำให้หลายคนต้องตื่นเต้นและรู้สึกอบอุ่นใจคือการที่อเล็กซ์ เรนเดลได้เปิดเผยว่าเขากำลังจะกลายเป็นคุณพ่อลูกคนแรกแล้วเรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นข่าวดีในวงการบันเทิงเท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังสำหรับครอบครัวของเขาเองด้วยการเปิดเผยครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เขาและภรรยาเจนนี่ ธนวดีได้ไปชมคอนเสิร์ตของวงดนตรีชื่นชอบอย่าง Oasis ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเขารอคอยมานานถึง 20 ปีหลังจากนั้นไม่นานอเล็กก็ได้โพสต์ภาพและข้อความประกาศข่าวดีนี้ในโซเชียลมีเดียนี ยอซึ่งสร้างความดีใจให้กับเพื่อนสนิทและแฟนคลับอย่างล้นหลาม และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้เพราะหลายคนที่ติดตามผลงานและชีวิตส่วนตัวของอเล็กต่างก็แสดงความยินดีและส่งข้อความให้กำลังใจอย่างล้นหลามโดยเฉพาะแฟนคลับที่บอกว่ารักเขามาตั้งแต่เด็กๆและตอนนี้ก็ยินดีที่จะเป็นกำลังใจให้เขาและลูกในอนาคตด้วยเช่นเดียวกับคำพูดที่ว่ารักอเล็กมาตั้งแต่8 ขวบจะอยู่รักลูกของอเล็กด้วยหยอซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันและความรู้สึกที่มีต่อเขาอย่างแท้จริง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีความท้าทายเมื่อชีวิตของคนเรามักจะมีเรื่องราวที่ต่างกันไปบางคนอาจมองว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเป็นพ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความสุขแต่ก็ยังมีคำถามในใจว่าชีวิตในเส้นทางใหม่นี้จะเต็มไปด้วยความสุขหรือความท้าทายอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งที่ชวนให้เราคิดและพูดคุยกันต่อไปคุณคิดว่าการเป็นพ่อแม่ในยุคปัจจุบันนี้มีความแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างไรบ้างคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าความสุขและความรับผิดชอบนั้นเป็นสิ่งที่มาคู่กันเสมอ